วันที่2แต่เป็นอีกสายหนึ่งของ Toyota Thailand Open วันนี้เป็นไงบ้างครับ รู้สึกกดดันกับเกมแรกไหมฮะ
เกมแรกไม่กดดันเลยครับวันนี้แบบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเล่นนะครับ
จากการที่ดูสายที่จะเจอคู่แข่งเราในวันนี้เรารู้สึกว่ามีความกดดันมากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่มีเลยครับเพราะว่าแบบก็หลังจากที่เราแพ้จากรายการที่แล้วมาใช่ไหมครับเราก็เอาข้อผิดพลาดของเกมการแข่งขันครั้งที่แล้วเอาไปปรับแก้ไขให้มันดีขึ้น
ฮะ มีความมั่นใจมากขึ้น
ใช่ครับ
100คะแนนจากการเล่นฟอร์มวันนี้ ในพูดถึงในรูปแบบของการออกเกมฮะ ให้ตัวเรากี่คะแนนดีครับ
โอ้วันนี้ก็ร้อยพี่
ร้อยเหมือนกันค่ะ
ร้อยแบบร้อยเลย
คิดว่า คู่ต่อสู้ของเราในแมตช์ถัดไปจะเจอใครครับ
<laughs>
ในอีกสายหนึ่ง
ไม่รู้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูครับเพราะว่าเขาแข่งไปแล้วครับมันแข่งพร้อมผมลงแข่งพร้อมกันอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ว่าจะเจอใครเราก็
เจอ
สู้เต็มที่ค่ะ แล้วก็มีวิธีการเล่นกับทุกคู่ไม่ประมาทค่ะ
ครับรูปแบบของการเปลี่ยนเกมระหว่างเกมที่2มาเกมที่3เทคนิคที่เราจะทำให้เรากลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือใช้เทคนิคอะไรครับ
เซต2เนี่ย หนูไม่กล้าตัดสินใจที่จะตีกลายเป็นว่าหนูไปอยู่ข้างหลัง มันทำให้เสียเปรียบ
นะฮะ
เซต3ก็เลยต้องทำยังไงก็ได้ให้เราขึ้นไปอยู่ข้างหน้า แล้วก็เล่นในหน้าที่ของเรา ไม่ใช่ไปเล่นหน้าที่ของผู้ชาย
ฮะ
ใช่ครับ
พยายามจี้ใส่ตัวเราตลอดเวลาเลย
รู้ค่ะ แล้วก็เขาก็รู้ว่าหนูไม่ชอบลูกนี้
นะฮะ
เขาก็ทำถูกแล้ว เพราะว่าเขาก็ได้แต้ม เราก็จะต้องทำยังไงไม่ให้ เขาได้แต้มจากลูกอย่างนี้ ก็คือเราจะต้องไม่ ให้เขาได้ลูกที่สามารถทำเราได้อีกอ่ะ
เกมที่3ก็เลยเล่นให้เขา
ใช่
ใช่
โยนมากขึ้นให้เราบุกก่อน
เขาผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน
คือเราก็ต้องช่วยกันบีบช่วยกันแบบให้เขาได้ขึ้นลูกมาให้เราได้ทำ
ชิงบุกก่อน
ใช่ครับ
ครับผมอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆแบดมินตันที่ดูอยู่ผ่านทาง True Vision บ้างครับ
เจ๊ก็
ก็ฝากแฟนๆทางบ้านนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ นักกีฬาแบดมินตันทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เหมือนกันนะคะ ก็ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์นักกีฬาไทยทุกคนเลยนะคะ ทุกคนก็ซ้อมอย่างเต็มที่แล้วก็จะพยายามดึงเอาความสามารถสูงสุดของตัวเองเนี่ยมาแข่งขันกับคู่ต่อสู้ให้ได้ค่ะ
ครับผม